ทูลลาพระพุทธเจ้าค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ผู้ทรงมากระทำกิจด้วยความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณถิ่นอันประเสริฐนี้ เพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ทั้งสิ้น ด้วยบุพพาจริยาสามสิบทัศ พร้อมกันนั้นได้ทรงมากระทำพุทธกิจ อันเป็น เหตุแห่งการให้สัตว์ทั้งหลายผู้มีบุญมากได้เข้าถึงความประเสริฐ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้โดยง่าย ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระธรรมอันประเสริฐที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่หมู่อริยสงฆ์อันประเสริฐที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอันเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ท่านทั้งหลายนั้นเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้โดยง่ายโดยเร็วโดยปลอดภัย ขอนอบน้อมแด่พุทธกิจทั้งสิ้นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมแด่ พระธรรมอันเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่มรรคผลนิพพานให้กับเหล่าสัตว์ทั้งสิ้น ขอพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง พระธรรมน่าอัศจรรย์จริง หมู่พระอริยสงฆ์น่าอัศจรรย์จริง พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ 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 หม่อมฉันทูลลาเพื่อจะกลับมาใหม่ อันเป็นไปเพื่อพรหมจรรย์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปพระพุทธเจ้าค่ะ